สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อเจนค่ะ
สถานะของเราครับ
โสดค่ะ
สู้รู้ไหมเศร้านั้นลูกใครใส่เทสวยพันนี้
สเปคของเราเป็นแบบไหนครับ
ซื่อสัตย์ค่ะ เอาใจใส่
คงมีแต่พระที่ต้องการฉัน กับโจรเท่านั้นแหละที่มันรักจริง
สิ่งในตัวเราที่เรารู้สึกว่าประทับใจมากที่สุดครับ
รอยยิ้มค่ะ
ทำไมอะ
เพราะรู้สึกว่ายิ้มแล้วมีเสน่ห์
ไหนลองยิ้มให้กล้อง
ยิ้มงามทุกใจรู้ไหมว่าใครละนั้นแอบชอบน้องอายุงามหน้ามองไม่รู้ว่าน้องละเป็นสาวที่ไหน
หนึ่งถึงสิบแล้วคะแนนตัวนั้นเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบค่ะ
ทำไมให้ยี่สิบอะ
เพราะว่าน่ารักเกิน
น่ารักอะไรเบอร์นี้ สดใสอะไรเบอร์นี้
เรามีสัตว์เลี้ยงที่เราชอบไหม
ชอบแมวค่ะ
ทำไมถึงชอบแมวอะ
เพราะว่ามันน่ารักค่ะ
น่ารักเหมือนเจ้าของไหม
ใช่
โอ้เธอช่างเซ็กซี่เธอน่ารักคิ้วคมตัวเล็กดี
ถ้ามีคนจะจีบเราต้องจีบยังไงครับ
ดี เอ็ม มาเลยค่ะ
บอกว่าบอกเราหน่อยครับ
P จุด I S S I N E E underscore ค่ะ
ติงลิงตีลิงตีลิงติงมาเดินมาซิงอะหลองอะละดีดองดิงดิง
Mega Style
อยากโทรไปแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งช่วยโปรดทราบว่าคนข้างๆขโมยหัวใจ